ผมยอดเอกชลบุรีอาร์ทมีเดียครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาหนึ่งเดือนเต็มครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
อเพชรคุณสุขครับ
อยู่ที่จังหวัด
ยโสครับ
อ๋ออยู่ที่นู่นเลยเนาะมีใครมาเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเราบ้างที่นั่น
มีด่วนเก้าเก้าตามเลยพ่อเพชรเอเชียครับ
ก็คือพวกในค่ายเชื่อกันตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
ครับ สิบหกครับ
เราสูงเท่าไหร่
สูงร้อยหกสิบเจ็ดครับ
น้ำหนักไปปล่อยมาไหมกี่กิโลครับ
ห้าสิบสองห้าสิบสามครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับจิ๊กซอว์
ครับ
เคยเจอกันยัง
ไม่
เป็นไฟต์แรกเลย
ครับ
ได้ศึกษาเกมการต่อยเขามาปะ
ศึกษา
เขามวยสไตล์อะไรจำได้ไหม
เข้ามวยมีต่อยหมัดเจาะยางครับ
อืมแล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็เรื่อยๆครับ
ค่อยๆไปตามสไตล์เราเนาะอย่างไฟต์ล่าสุดนี้เราต่อยไว้ที่
ที่รังสิตครับ
ที่รังสิตวันนั้นเราเจอกับ
นิโรธครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้ครับ
พลาดแพ้เขามาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยเก้า
วันนี้ต่อยร้อย
ร้อยเก้าเหมือนกัน
อ๋อเวทเดิม
ครับ
ถ้าเกิดเข้าไปสอบหรือไปชั่งนี่น้ำหนักที่ว่ามาเกินหรือมาขาด
พอดีครับ
สบายสบายเนาะร่างกายเราเป็นไงตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
เต็มร้อยเลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะสมบูรณ์แข็งแรง
ครับ ครับ
ไฟต์นี้เรียกว่าต้องมาแจ้งเกิดละ
ใช่ครับ
คิดว่ามาทำได้ไหม
ทำได้ครับ
ต้องทำได้เนาะอ่ะเราต่อยมวยมานี่รวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณ
ห้าสิบกว่าครับ
ห้าสิบกว่าไฟต์ได้เราคนจังหวัดอะไรครับ
คนยโสครับ
อาฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี้หน่อย
ครับฝากพี่น้องชาวยโสช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
ไฟต์นี้เต็มที่เนาะ
ครับ
โอเคเอาใจบ้างน้องชาย